เลยนะอาจารย์หน่อย
จีนนี่ก็จีนเออ
ตอนนี้ท่านเจ้าคณะอำเภอไม่สามารถจะกลับไปทำเพราะว่ารถติด
ครับ
ไม่มีใครนั่งเดี๋ยวอาจารย์ขาวจะนั่งแล้วจะได้จบ
เป็นยังไงบ้างครับพี่มาวันนี้ฮะ
สาธุของพระคุณ
เป็นยังไงบ้าง
มาถึงกี่โมง
เจ้า
อ๋อวันนี้เหรอคะ
ฮะ
วันนี้ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นยินดีนะ
ครับผม
แล้วก็ที่ได้มางานแต่งงานน้องแฝดใช่ไหมคะเพราะว่าเป็น
ค่ะ
นั่งดีๆลูกนั่งสวยๆ
ประเทศไทย
ค่ะ
ซึ่งเรารู้สึกภูมิใจ
คุณนอนถ่ายรูปให้หน่อย
วันนี้เรามาเราชนะเพราะเรามาลูกชาย3 คนเลย
อาจารย์ยืนแล้วเอามา แกมานั่งดีกว่าท่านจะได้แกไปนั่งแกเป็นครู
อีก 2 คนยังไม่มายังมาไปจอดรถที่ไหน
ลูกชายมา3 คนเลย เป็นบอดี้การ์ด
อาจารย์แดงท่านยิ้มท่านบอกว่า
เพราะว่าคนดักข้างทาง
ปัญหาจะไปความวุ่นวายจะ
เนี่ยไปหาที่จอดรถอยู่เนี่ย
หายลง ยิ้มโลกมองครูอาสมจิตยิ้มค่ะ
พาลูกชายมา 3 คนเลย
ยิงฟันค่ะฟันเป็นแมงค่ะสวยมากค่ะ
ปกติมาคนเดียว ทำไมถึงพากันมาเยอะขนาดนี้ปกติมาคนเดียว
พี่โน้ต
กลัวอะไรหรือเปล่าครับ
โอเคไหมลูก
โอ้ยไปกลัวอะไรอย่างฉันเนี่ยนะไม่ตายหรอก
อ๋อต้องจากไทยรัฐทีวี
แล้วมีกินมีใช้ร่ำรวยค่ะ
วันนี้พี่ซ้อน 82ลงไปทำบุญ
ไม่ได้อดอยากปากแห้ง
เอาพานินอกลูก
ได้ยินข่าวว่ามีคนตามประกบไม่ใช่เหรอฮะ ขับรถตาม
ไม่มีใครจะกล้าประกบฟันดำ ฟันดำมีตัวมีตนแล้ว
FC จิรศาสตร์ครับอาจารย์ดร.ปฐมพงษ์เชิญคุณมานัทถ่ายรูปดร.ปฐมพงษ์ดร.ปฐมพงษ์เชิญ
อ๋อแสดงว่าเป็นข่าวลือไม่มีคน
คุณนอนถ่ายรูปให้หน่อยเดี๋ยวพระอาจารย์อีกแป๊บ
ขับ รถตามอะไรไม่มีประกบ
นี่ฟันดำ
โอ้แม่ ช่วยรับ
ฟันดำไม่มีนะเวียดนามไม่มีจ้ะ
อ๋อฮะ
เอาพี่มานัทถ่ายรูป
เวียดนามไม่มี
แล้ววิโรจน์มา
ไทยนี่แหละ
ฮะ
ดร.มาอีกนิดนึง FC
โอ้
โอ้ยเจ้าหน้าที่เช็คหมดแล้วไม่มีแน่นอน
ท่านใดจะถ่ายรูปเชิญครับ เจ๊หมวยหมดหรือยัง
มีเมืองไทยนี่แหละฉันนี่แหละ
อ๋อ ฮะ ครับ
ท่านผู้มีเกียรติครับในนามของเจ๊หมวยและขอเชิญรับประทานอาหาร
บรรยากาศงานเป็นยังไงบ้างครับวันนี้ฮะ
อะไรนะคะ
ดร. นั่งกลาง
บรรยากาศงานเป็นยังไงบ้างงานแต่ง
มานัทเชิญ
โอ้โหแน่นขนาดค่ะ
ครับ
แต่โชคดีนะอากาศไม่ร้อนมาก
คนมาเยอะ
โอ้โหแล้วก็เห็น ตัวนี้ 30,000ค่ะ
เออ อื
ดูผ้าดูอะไรนะคะ
ม ครับผม
คือแบบมีอันจะกินค่ะ
ครับปกติในงานแต่งช้างนี่ถือว่า จัดครั้งแรกไหมในเมืองไทยเนี่ย
อืมใช่
ครั้งแรกไหม
ครั้งแรกค่ะ
ที่จัดงานแต่งช้างแบบนี้
ที่อ้าวก็ใช่ไงครั้งแรกสิที่จัดแต่งงานเพราะว่าเป็นคู่แรกนี่
เอานะครับท่านใด
ฮะ
ใช่ไหมเป็นคู่แรกที่เป็นชายหญิงอ่ะ
FC ท่านใดจะถ่ายรูป ท่านครับเรามีบริการนวดนะครับนวดสำหรับท่านที่ปวด
Interview a little bit คุณโซเรด้านี่ตั้งแต่
ครับตอนนี้พระอาจารย์แดงผมน้ำมนต์ให้คณะครูมานิดนอก
เริ่มคุณโซเรด้าเริ่มทำมูลนิธิ
ต่อไปเราจะตัดภาพไปหน้าศาลประกรรมนะครับเราจะมอบไปวุฒิบัตรขอเชิญสื่อมวลชนครับทุกท่านครับสื่อมวลชน
เพื่อนช้าง ก็ ท่านหญิงเป็นที่ปรึกษา นะคะ
อาจารย์วิโรจน์
ใช่
ฮะ
อาจารย์ หน่อยเดี๋ยวอยู่มอบไปวุฒิบัตรกับอาจารย์ขาวหน่อย
นานมาก ไปทำงานกันขึ้นไปคุยกันประชุมกันที่เชียงใหม่
น้องช้างยืนซ้ายขวาหน้าศาลประกรรมเดี๋ยวขอเชิญท่านผอ.
ครับ
สถาบันเดี๋ยวเราจะย้ายไมค์ไปโน่น
มีค่ะมีคนครบ โอ้ไม่ใช่อย่างที่ด่าว่าไม่มี
ครับ
กราบนมัสการท่านอาจารย์ครับเดี๋ยวผมไปกราบที่วัด
ใครครบเลยมีนะทำไมจะไม่มี
นักข่าวอยุธยาทุกท่านนะครับเดี๋ยวขอเชิญทำข่าวและสัมภาษณ์ท่านผอ.
อ๋อ ฮะ เดี๋ยวถ่ายรูปเลยฮะ
สำนัก
ที่โดนด่า
สถาบัน คุณวุฒิวิชาชีพอะไรก็บอกเจ็บ
วันนี้มากับลูกชายค่ะ
มีบอดี้การ์ดมาด้วย
มาวันนี้ 3 คนอีกคนไม่ทราบไปไหนละ
เอาแม่จ๋าถ่ายรูปกันจ้ะ
คนเยอะ
โดยเฉพาะอดีตเกษตรอำเภอจะล้างที่การโรงเรียนกำลังเปิดเทปอยู่เนี่ย
ครับวันนี้เป็นงานแต่งของน้องแฝดเนาะ
ใช่ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างครับผม
โอ้โหรู้สึกปลื้มปิติปลาบปลื้มแล้วก็
ขอบคุณคุณแม่ FC มาจากยะลานราธิวาส
นี่คงเป็นพิธีแรกใน
เป่าจะย้ายไปอยู่กรุงเทพนานแล้ว
ประเทศไทยของโลกด้วยมั้งเพราะ
ครับ
เฮียกับเจ๊เล็กเจ๊น้อยข้าวโพดอร่อยมากมาถ่ายรูปกันนะ
ว่าเขาเป็นคู่แรกของโลกนะคะ
ครับผม
ค่ะ
แล้วเมื่อเช้ามาทันกระบวนแห่ไหม
ขอบคุณผู้ใหญ่น้องพรครับเป็นผู้ใหญ่บ้าน
เมื่อเช้านี้มาไม่ทันค่ะเพราะว่าติดภารกิจ
หนึ่งเดียวใน ตำบลเลยครับ
แต่มืดเลย
ที่มาช่วยเพราะว่า
ครับผม
ค่ะมาถึงนี่ก็พอดีอะค่ะ
หมู่น้อยเป็นผู้ใหญ่คนเดียว
ครับเพราะว่าเมื่อเช้านี่มีขบวนแห่ใหญ่โตมากเลย
เพิ่งเสร็จพิธีพอดี ค่ะ
ไอ้หนูอดทนยกคนที่ถือสวยพอจะไปลง
เสียดายค่ะเสียดาย
ครับผม
หน้าปกรายงานนายก
อยากให้แสดง
วิทย์
จริงๆแล้วลูกสองคน
ความรู้สึก
ต่อยกินดีลูก
เนี่ยมา กะจะมาเล่นเพลงให้น้องช้างองค์ลำบาก
ช้างคิดมาลูกเดี๋ยวช้างจะพักแล้วนะครับ
เรือ โอ้เสียดาย
เขาเป็นนักดนตรีทั้งคู่
อย่างโรงเรียนตอนนี้นอกนี่ก็ดี
นำอุปกรณ์มาพร้อม
เอามา
ครูให้มาชั่วโมงมาครึ่งวันเลย
เดี๋ยวที่ให้แขกไปหมดก่อน
พอมันรถมารับ
เดี๋ยวมีโต๊ะจีน เดี๋ยว
ทั้งครูและนักเรียนนอก
โต๊ะจีนของใครฮะ
ก็โต๊ะจีนเนี่ยเสร็จแล้วก็มี
เรียนนอก
ของคนเหรอฮะ
โต๊ะจีนใช่ครับแล้วเอาเนี่ยเดี๋ยวดนตรีลง
อ๋อค่ะ
ดร.เฟื่องวิทย์ก็มานะครับท่านผู้มีเกียรติสภาเกษตรใครบอก
จริงหรือเปล่าใช่หรือเปล่า
ก็
ดร.เฟื่องวิทย์ด้วยนะช่องสามก็ถ่ายรูป
ในฐานะที่เป็น
ครับ
ด้วย
ลูกเป็นหลาน
ดร. เฟื่องวิทย์หลัง
ครับ
หม่อมเจ้าหญิงรังสีนภดลยุคลซึ่ง
จากความดัน
ครับ
ท่านได้
ขอเชิญสภาเกษตรถ่ายรูปเป็นรูปเดียวกันอีกนะครับท่านประธานสภาครับ
รับพระราชทานฉายาว่าเป็นแม่ช้างของประเทศไทย
ครับ
ก็มาขอแสดงความยินดี
สมาชิกและนายกบำรุง พี่เอ๋
กับ น้องแฝด
ประธานขุนชัยที่ปรึกษา
ครับ
มาขอแสดงความยินดีไม่ให้กับน้องแฝดอย่างเดียว กับพี่ออมคุณลายทองเหรียญ
เชิญเจ๊น้อยกับเฮียที่ร้านทองลพบุรี
เพราะว่า ดิฉันก็เป็นลูกศิษย์ของท่านท่านหญิงก็เป็นลูกศิษย์ของท่าน
ร้านทองลพบุรีปิดขายทองวันนึงครับจะเอาทองมาขายเจ๊หมวยเจ๊หมวยบอกไม่ซื้อ
ท่านเป็นครู
4,444,499 บาทครับ
โอเค
อ้าวมาถึงเรือนช้างแล้วไม่ต้องถอดรองเท้าเข้าหรือขึ้นเรือนมาเลยนะ ขึ้นเรือนมาเลย ครับท่านที่เชิญขันหมากแล้วสำหรับ VIP เจ๊หมวยเชิญด้านในสำหรับท่านเชิญขันหมาก ขันหมากรองนั้นของประดับเดี๋ยวไว้ด้านนอกบ้านนะเอาขันหมากเงินทองขันหมากไทยขึ้นเรือน ไอ้หนูคนที่ถือไม้มาดูสายไม้กับครูหน่อยลูก